สวัสดีครับจากสงครามยูเครนทำให้เรารู้ว่าเครื่องบินรบนี่จำเป็นมากนำมาซึ่งความได้เปรียบและสงครามยูเครนทำให้เรารู้ว่าเครื่องบินของรัสเซียล้มเหลวในภารกิจครองน่านฟ้าเพราะว่าไม่มีระบบ C1 จัดการกับระบบป้องกันภาคพื้นอันนี้เอาตรงๆแอดมินสะใจมากเพราะว่าแอดมินวิเคราะห์เรื่องเครื่องบินของรัสเซียว่าอุปกรณ์มันล้าสมัยเอาตัวรอดจากสนามรบได้ยากแอดมินวิเคราะห์ไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นไม่มีใครเชื่อจนเครื่องบินรัสเซียนี่ออกงานแล้วครับร่วงแบบกระจุยกระจายผู้ชมหลายคนเริ่มคิดแล้วแต่ก็มีผู้ชมหรือว่ายูทูบเบอร์บางคนก็ยังพยายามอวยเครื่องบินรัสเซียอยู่นะครับก็ต้องชื่นชมในความพยายามเพราะว่าออกตัวแรงไปเยอะเชียร์รัสเซียแบบไม่รู้ผักบุ้งไม่รู้ผักกระเฉดจินตนาการเอาไม่ได้อิงข้อมูลนะครับซึ่งรายละเอียดเครื่องบินรบนี่เยอะมากเรื่องราวมันก็เยอะมากเช่นกันนะครับ แน่นอนว่าปัจจุบันเป็นยุคของเครื่องบิน stealth ซึ่งได้เปรียบเครื่องบินทั่วไปนี่เป็นอย่างมากเพราะว่าเรดาร์ตรวจจากระยะไกลได้ยากถามว่าเรดาร์เครื่องบินทั่วไปเนี่ยตรวจเจอเครื่องบิน stealth นี้ได้ไหมตอบว่าได้นะครับแต่ว่าตรวจพบในระยะที่มันใกล้แล้วสัก 40-50 กิโลเมตรแต่ว่าการรบจริงขีปนาวุธของเครื่องบิน stealth ยิงที่ระยะ 90 กิโลเมตรนี่เป็นอย่างน้อยไม่มาให้จับได้แล้วครับ ถ้าเราสังเกตนะครับเครื่องบินทุกลำของรัสเซียก็จะมีลูกกลมๆสีดำอยู่ข้างหน้าอันนั้นก็คือ IRST หรือว่า Infrared Search and Track ก็คือตัวตรวจจับความร้อนแล้วก็ล็อกเป้าด้วยความร้อนแน่นอนว่ามันตรวจจับเครื่องบิน stealth ได้แต่ว่าได้ในระยะประมาณ 50 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ล็อกเป้าให้กับขีปนาวุธระยะสั้นเท่านั้นทฤษฎีเดียวกันนะครับเครื่องบิน stealth ยิงก่อนที่จะถูกตรวจเจอ IRST ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากนักแต่ว่ารัสเซียก็ถือคติที่ว่ามีดีกว่าไม่มี IRST มาดีกว่า GT 200นี่แน่ๆแล้วครับมีคำถามว่าทำไมเครื่องบินตะวันตกไม่มีลูกแก้วสีดำหรือว่า IRST มันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเรดาร์มันตรวจจับได้ดีกว่าเรดาร์ของตะวันตกนี่ทันสมัยส่วนรัสเซียนี่รุ่นเก่านะครับต้องใช้ IRST ช่วยแม้กระทั่ง su57 มันบอกความสามารถได้เป็นอย่างดีว่าเก่านะครับ ในโลกใบนี้นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วหลายคนนี้เชื่อว่านักบินที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ที่อิสราเอลอาวุธของอิสราเอลน่าสนใจเสมอนะครับโดยเฉพาะกับเครื่องบินที่มีการ modify by Israeli F-16 F-15 ของอิสราเอลก็คือตำนานตอนหลังมานะครับอิสราเอลได้รับ F-35 เครื่องบินเจ้าปัญหาอันนี้หลายคนสงสัยว่า F-35 เนี่ยมันจะเข้ากับอิสราเอลนี้ได้ไหมเพราะว่าบุคลิกของ F-35 มันต่างจาก F-16 กับ F-15 เยอะแต่ว่ายิวกันช่างได้รับอนุญาตให้ modify F-35 ได้แบบเต็มที่หลังจากใช้งานมาได้สักพักนะครับท่ามกลางข่าวคราวไม่ดีมากมายเกี่ยวกับ F-35 หลายคนลังเลกับ F-35 หลายคนอยากได้ F-35 แต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ขายให้แน่นอนว่า F-35 มีข้อกังขาอยู่มากมายนะครับ ล่าสุดอิสราเอลอนุมัติการซื้อ F-35 ฝูงที่ 3 มูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 6,950 ล้านบาท ก็จะได้ F-35 นี่ 25 ลำนะครับ จะทำให้อิสราเอลจะมี F-35 ทั้งหมดอยู่ที่ 75 ลำ ก็แสดงว่าอิสราเอลมั่นใจกับ F-35 มันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ ไม่งั้นอิสราเอลไม่ซื้อ ต้องอธิบายว่า F-35 เนี่ยมีความเร็วต่ำกว่า F-16 เยอะ พิสัยการบินสั้น มันไม่เหมาะกับอิสราเอล เพราะว่าปฏิบัติการแต่ละครั้งของอิสราเอลระยะทางนี้ค่อนข้างไกล เป้าหมายก็คืออิหร่านนะครับ เราได้เลยว่า F-35 ของอิสราเอลเนี่ยต้องมีถังน้ำมันสำรองแบบอิสราเอล ความเร็วที่ไม่มากชดเชยด้วยความเป็น stealth ขีปนาวุธของอิสราเอลไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ อิสราเอลสั่งซื้อเพิ่ม F-35 คงมั่นใจว่าสู้ su-35 ของอิหร่านได้แน่ๆ อิสราเอลรับประกันนะครับ ที่ผ่านมามีข่าวว่าอิสราเอลใช้ F-35 ฝ่าระบบ S-400 ในซีเรียนี่มาแล้ว มันเป็นความเชื่อไปแล้วว่าอาวุธของอิสราเอลนี่มันเป็นเทพ ครั้งนี้อิสราเอลเลือก F-35 ถึง 3 ฝูงนะครับ ใครที่ปรามาส F-35 ไว้อาจจะต้องทำใจ เพราะว่า F-35 ในมือของอิสราเอลเป็นมหาเทพแน่นอนนะครับ ส่วนมหาเทพของรัสเซียอย่างsu35 ที่อิหร่านจะได้รับมันเป็นรุ่นส่งออกลดสเปค ขนาดรัสเซียใช้เองก็ยังขนาดนั้น รุ่นส่งออกไม่ต้องสืบนะครับ